เออ สิเว้านิทานเรื่องหนึ่งให้ฟัง มีนิทานเรื่อง จดหมายน้อย ผู้สาวเฒ่าบ่าวแก่ สมัยตะกี้ มันสิเขียนแต่จดหมายใส่กัน ผู้สาวเฒ่า บ่าวแก่เล่นกันนี่เด้ เพิ่นก็เขียนจดหมายไปหากัน เขียนจดหมายก็เขียนบ่ออกดอกหนังสือบ่ออกบ่าวจานก็ได้ บาดนี้เพิ่นเขียนหาผู้บ่าวเพิ่นซั่นเด้ผู้สาว เชิญพี่เพิ่นสิว่าเชิญผี ไปกินแตงโมบ้านเพิ่น ไปกินแตงโมเพิ่นว่าสิให้อันนั้นเป็นหวัด เอาเลี้ยงมันสิเป็นจั่งใดแล้วก็เชิญส้มสารวัตรนี่
จานจานอยู่บ่ อยู่บ่เอาจดหมายผู้สาวมาส่ง
ห่วยแม่นเสียงผู้ใดล่ะฮะ ทางพี่ทางพี่อยู่พี่อยู่ ไม่ยังล่ะ
จดหมาย จดหมายผู้สาว
ห่วย จดหมายมาทางไหนอีกเนาะบ้านนี้เนาะ ห่วย แม่ยังล่ะคือยังเป็น ตัวจอเป็นตัวหม้อจังซี่เนาะ อ่านว่าจังไดล่ะว่ามันโจมตินี่บ้านนี้ห่วย <laughs> เที่ยวเที่ยว มานี่นี่เบิ่งจังได๋นี่อ่านถึกซะบ่นี่เบิ่งจังได๋นั่งลงนี่นั่งลงนี่ นั่งลงนั่งลงอ่านนี่ ฟังมึงจังได๋มันเป็นจังไดนี่เขาอ่านจอหม้อจมแม่นบ่นี่เฮ็ดจังได
เป็นจดหมาย
เป็นจดหมายโอ้ยจดหมายก็อ่านบ่ออกเอาอ่านให้ฟังแหน่เขาเขียนมาว่าจังได ผู้สาวนั่นเขียนมาว่าจังไดเดี๋ยวสินั่งฟัง
สวัสดีผี จา นอง วัด จะชวนผีไป
ว่าจังไดก็อ่านไหมจ้ะนะอ่านไหมจ้ะนะ
กินตำ ที่นา
ตำหยังก็
นอก
ตำหยัง <laughs> เอาอ่านต่ออ่านต่อ
ตำที่นา นอง พี่จะ ว่าง บ่ อย่า ลืม มากินตำ ให้ได้นะ
โอ้ยส่งจดหมายไปผู้บ่าวสิได้รับบ่น้ออ่ำเอ้ย คือนานตอบมาแท้น้อ
เห็นไหม เอาเขียนเอาแล้วบัดนี้ ไปส่งให้เด้อจึงค่อยกลับมาเอารางวัลเด้อไปส่งผู้สาวทางพุ่นละคุ้มเหนือพุ่น
อยู่บ้านบ่
อยู่แม่นผู้ใด
ส่งจดหมายผู้บ่าว
ส่งจดหมายผู้บ่าว ว่าก็ดีใจแท้ซะล่ะใส่กระดาษบักลา มา โอ้ย เอาอันอีหลาอ่านให้ป้าฟังกะหนามันอ่านวางใดป้าอ่านบ่ออก
วันเดือนปีไม่เกี่ยว บอกคำเดียวว่ารักเธอ ตกโอ่ง
วางใดล่ะอ่านอ้ำ รักเลอมันอีหยังอ้ำ
รักเธอ
รักเธออันนี้มันอีหยังคะนี่ตกอีหยังคะนี่
ตกโอ่ง
<laughs>
อีกแล้วจดหมายมาอีกแล้ว
จดหมายจะได้คือมานำมานี่แต่ฮันนี่บาด
จักผู้สาวคุมแนกแล้วเอา
มาอีกปองเก่าติ
อ่านอีกโลด
โอ้ย ลาเอ้ย มาอีกแล้วจดหมายมาอ่านให้ฟังดู มาอีกแล้วมาอีกแล้วมา อ่านให้ฟัง เขาเขียนมาว่าจังไดนี่อ่านเบิ่งอ่านเบิ่ง ว่าสิบ่ไปก็สิได้ไปอยู่กันเขียนมาย้ำดูป่านนี่เอาอ่านมึงจังน่ะมันเป็นจังได
ถ้าผีมาเยี่ยมหนอง มานอนค้างคืนกับหนอง หนองจะให้อันนั้น ผีเป็น หวัด ทั้งคืนเลย
แม่นอีหยังน้ออันนั้นฮะนี่บาดนี้ อันนั้นเป็นวัดทั้งคืนนี่บ้า กูก็อยากลองเบิ่งอยู่แหละเว้ยคันมาว่าจังซี่ บ้าสิไปเบิ่งอยู่ดอกเว้ย อยู่เฮียนอยู่ซ่านบ่เนาะ
อยู่
ว้าย เป็นจังได๋มาเด้อ
จะมากับไผล่ะอาจารย์
ว้าย มันมาสองคนเขาก็เห็นเนาะมาผู้เดียวนั่นแหล้ว
นี่
เออ หาผู้สาวก็ลอยมาแล้วเนาะอักมาลอยมาเดี๋ยวย่างรับพงหมดที่มาเดี๋ยวนี้
ที่ข่อยไปเอาโม่มาพาให้กินเด้อ
กินบ่โม่ก่อนถึงยังสิได้นอน
กินบักโม่ก่อนล่ะจังนอน
บ่ แม่นแนวบ่ล่ะ
นอนจังนอนเถอะเบิดคืนเบิดวันดอกมื้อแลงนี่
เจ้
เออ
เอาคน
กินให้นี่อ้าย
โม่มันสิบ่หวานสิล่ะมันคือแดงใจไว้เป็นตาแซ่บแท้ อยู่กับผู้ใดล่ะเดี๋ยวนี้ฮะหลานน้อยไปไส
อยู่กับหลาน เอามาอีกเอามาให้อีกหน่อยจานเนาะโอ้ยเจ้าคือสิแซ่บให้แท้เนาะ
โอ้มันคือสิ แดงบักโม่ขึ้นให้แต่ว่า เดี๋ยวมากินแต่บักโม่อยู่นี่ไม่นั่นคำแต่เนาะ แต่เป็นจังได๋ยังนั่นตกดินอยู่ บ้านี่มัน ตัวที่สองก็สิหมดแล้ว มันจังหวานจังเสียเดี๋ยวไปเงียอยู่บากก่อน เงียวสิแตก ไว้อีกสักก่อน
พุ่นละของน้ำพุ่นละอาจารย์ไปโลด
โอ้ยใกล้จะค่ำแล้วเนาะ นั่นค่ำแต่คือแต่เว้นใกล้ตกดินแล้ว
ทำกระตามคำเสี่ยวบอกโม่มาให้กินอีกเป็นมื้อที่3ที่4นี่
ห่วยเอาโม่มากินอีกโอ้ยเดี๋ยวสั่นพาโลดสั่นพาซะโลด
เจ้ากินบักโม่แกงให้เนาะ
โอ้ยเก่งอยู่เดี๋ยวข่อยไปเหี่ยวอยู่บากก็เด้อพาไว้พาไว้
อาจารย์เจ้าก็ได้ เอา
นี่บ่ในจดหมายเจ้านั่นว่าให้ข่อยอันนั้นเป็นหวัด
แม่นแล้วเป็นไปบัดนี้
เป็นแล้วข่อยไปเหี่ยวก็เด้อบัดนี้เด้อ โอ้ยจะเป็นเสียเปรียบข่อยละเขาจะผิดว่าแม่นั่นนั่นแม่โอ้ยเดี๋ยวนี้เสียเปรียบกันแล้วบัดนี้ไปก็เด้อบัดนี้เด้อไปเหี่ยวก่อนไปเหี่ยวก่อน
อยาก